ท่าไหนนะชิ้นนึง
หนูว่าหนูกิน
ห้าชิ้น
ธรรมดา
กล่องกว่ากล่องกว่าเบา
นี่คือท่าอะไร
ๆเออมองฟ้า
ไม่อยู่นะคะตอนเช้าตอนเช้ายังไม่มีค่ะเดินกลับกันไปก่อน เพราะว่า
ข้างหน้าพี่
เดี๋ยวพี่เขาว่า เออ
ห้องหนู
จริงๆกลับก่อน
ห้องเราไม่เสียงดังจริง
นี่หยกไม่อยู่ เมื่อกี้เข้าหนูเข้าตาม
นี่แหละอีอันนี้แหละที่บาดคอ
ขัดใจ
ๆมันอะไรอ่ะ
กระเป๋าบัตรคอ
อ๋อไม่ดู
ก็มันเหมือนอ่ะ
ไม่เหมือน
บอกสิงั้นเดี๋ยวขึ้นไปแต่งหน้าแล้ว
บ๊ายบาย
กลับบ้านก่อนเนาะ ค่ะ ฮะไม่ก็กลับแล้วก็มากลางวัน
อ๋อเขาไม่อยากให้ดู
ไม่ใช่
เดี๋ยวรอตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ่ายตรงนั้น
อ๋อโอเค
ได้ที่หนูถ่ายข้างนอกหนูก็แกล้งเหมือนกัน
ก็ซีนนั้นสวยต้องดู
เดี๋ยวพี่นันจะพูดยาวมากเลยนะ
น่าดู
เออต้องดูแล้วอย่างงี้
ต้องดูแล้วแหละ ต้องดูแล้ว
บ๊ายบายเดี๋ยวเข้า